อันนี้ axillary artery แตกให้ brachial artery subscapular artery subscapular artery แตกให้ thoracodorsal เลี้ยง latissimus
มีพิเศษด้วยจำได้
แตกให้ suprascapular
คือตรงอื่นไม่มีใช่ไหมะ
อันไหนที่ อันไหนที่ต้องจำนะคอไหน
ตัวเนี้ ยต้องจำ suprascapular จะเป็นเส้นที่แตกจาก
Suprascapular
subscapular artery แล้วก็วิ่งลอดใต้ subscapularis เป็นตัวเดียวของหมูอ่ะ หมูเป็นตัวเดียว แล้วก็อันนี้เป็นเส้นเดิมของ subscapular ที่วิ่งระหว่าง subscapular กับ teres major แล้วก็อันนี้คือ caudal circumflex humeral
ไหนวะ
เส้นที่มันลงไปข้างล่างอ่ะ เส้นที่มันแทงลงไปอ่ะ มันเป็นเส้นเดียวที่แทงลงไปใช่ไหมแล้วมันแทงไปทางนี้ เพราะฉะนั้นอ่ะไอ axillary artery ก็จะแตกให้ cranial circumflex humeral ใช่ไหมแล้วเปลี่ยนชื่อเป็น brachial artery แล้ว brachial artery อ่ะก็ให้ deep brachial ให้ bicipital
40 นาที
จริงเหรอ
20 นาที
Biceps นี่ไง
แล้วก็ให้ collateral ulnar
หมูไม่เหมือนวัวเลยอะกับม้าไม่เหมือนแบบ
แล้วก็มี transverse cubital
ทำเนื้อด้วยแต่อ่านไปแล้ว
ทีนี้แบบไอตัว common ของ interosseous อะคือเหมือนยังไม่ได้หา แต่ว่ามันแบบต้องผ่า pronator teres อะก็เลยยังไม่ได้ทำ
อันนั้นคือโคเนเตอร์
ใช่ นี่คือ pronator teres
มันไม่เหมือนที่อยู่ข้างในอันนี้มันออกมาแบบ
เนี่ยมาแบบยังไม่ได้เปิดดูอะเดี๋ยวเปิดดูก่อน แต่ว่า median ที่ลงมาก็จะลงมาแล้วก็แตกให้ radial ใช่ไหม
อือฮึ
อ่ะ
Radial artery ใช่ปะ
อะไรคือเรเดียล
radial artery อันนี้คือ radial artery อันนี้
มีเดีย
radial อันนี้คือ medial
Medial palmar artery เหมือนกันปะ
เออ
ทำไมเสนอขนาดนี้เนี่ย
เหมือนกัน
เหมือนมันจะมากับ nerve ด้วยมั้ง เนี่ยมันอันนี้เป็น nerve นะ
เป็นเกย์
น่าจะใช่
อ่ะ เอาใหม่ อันนี้ medial ใช่ไหมเราแตกให้ radial กับแตกให้เหมือนเดิมอะตัวเดิมของมันอะเออ หมดแล้ว artery
แล้วเนื้อเหมือนกันไหม
nerve